ใครอยากเล่นรีบมาจองได้นะเฮ้ยทำไมตัวคล้ายๆพิมพ์เลยวะไม่คล้ายไม่คล้ายพูด ไปเลยพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อยแล้วพิมพ์ไม่คล้ายเลย ไม่ได้มีความคล้ายเลย เล่นด้วยเด็กจองคิวลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้า หรือใครนะคะ รีบเล่นรีบรีบเล่นด่วนๆนะคะ100ได้เล่นเลยนะตัวเอง ขอบคุณค่ะพี่ปาทูขอบคุณนะ น้องคนดีอยากมีสติเปลี่ยนไปเป็นเธอ อยู่ทุกทีเล็บหัวจะมีโซเฮอโซเฮอ วันวันๆไม่เรียนตามภาษาตือแต่งหน้าแต่งตาหลังมืออ่ะ เฮ้ย หาชงหาชาร์จหาชงหาชาร์จกันไป ตืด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 หนึ่งเห็นไหมพี่แสดงว่าพี่ไม่ได้หน่วงคนเดียวละมีคนหน่วงกับพิมพ์ละ จริง ตืดตืดตืดเอ้ากลับอีกแล้วเอากู
Yo me pongo loco cuando tú me mueves el culo. Mi nombre es Nicolás y ella grita.
อ้าว ไม่ขึ้นเอ้าทำไม donate ไม่ขึ้นวะ
Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar.
เอ้า
Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar y es que
ขอบคุณ ค่ะ
โอ้เชี่ยเน็ตแม่งเหี้ยเกือบยอมแพ้เลยเหี้ย
ลูกมิกหมูบิน โดเนทมา 20
ขอบคุณค่ะ
เอรับครับ แม่พิมพ์คนสวยรักแม่นะครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ใครเนี่ยแป๊บนึงนะ ขอดูแป๊บนึง
เซ็งเน็ตว่ะ
อ๋อน้องมีขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะทำไมมันไม่ขึ้นวะ test ก่อน test ก่อน
Yo me pongo loco cuando tú me mueves el culo.
เออ มันไม่ขึ้นจริงด้วย
Mi nombre es Nicolás y ella grita.
ยกเลิกก่อน
Esto se fue mundial.
ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน
A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi.
ลบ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  จะให้บอกรักฉันใจ โอเค ขอบคุณนะน้องมีขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะคะ มาช่วยเป็นพลังบวกให้พี่ดี เป็นไงพี่ดีขึ้นไหม ถ้าเรื่องท้องพี่ดีขึ้นนะ แต่ถ้าเรื่อง สภาพจิตใจตอนนี้พี่ไม่ค่อยดีเลย ช่วงเนี้ย
Yo me pongo loco cuando tú me mueves el culo.
อาจจะ เป็นเพราะงานพี่เยอะป่ะ
Mi nombre es Nicolás y ella grita.
อาจจะเป็นเพราะงานพี่เยอะ ขอบคุณค่ะน้องมีขอบคุณนะคะ มา น้องตอตตี้ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ให้ ใครอยากมีแฟนเลือกสตรีมเมอร์เลยครับ สวยรวยเป็นมิตรโอ้โหรวยตัดออกไม่จริง ไม่จริง เข้าหาง่าย เข้าหาง่ายก็ไม่จริง พี่มาดูเหมือนเป็นคนที่เข้าหาง่ายนะแต่ความจริงไม่ได้แบบ ไม่ค่อยได้คุยกับใครอันนี้พูดเลย น่าจะยากอยู่ แต่ว่าพี่เป็นคนอะพี่เป็นคนชอบคนยากเว้ยแต่ถ้าชอบก็คือชอบเลย กี่คิวหรอครับ เดี๋ยวถ้าใคร เดี๋ยวพี่ run ให้นะคะ เพราะว่าตอนตียังไม่ได้เล่นเลยนะเดี๋ยวพี่พยายาม run ให้เพราะว่าพิมจะขอให้คนที่แบบเมื่อวานยังไม่ได้เล่นเล่นก่อนนะใครจองไว้แบบรอแป๊บหนึ่ง
The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands.
ทำมาได้เลยเดี๋ยวพี่พยายามละลายให้แต่ต้องรอสัก
This really is
ครู่
the place to be.
วันนี้น่ารักจังขอบคุณค่ะ
I'm Peter Drury, and here with me in the commentary box, I'm glad to report,
ขอบคุณ ค่ะ น้องบอสเบาๆกับพี่หน่อยครับเดี๋ยวพี่
is Jim Beglin. Well, thank you very much, Mr.
หัวใจจุงนะ
Drury, and hello to everyone.
กลัวหยุดตกหมดแม่งทุกห้อง
Rummenigge
โดนไปก่อนสวัสดีค่ะพี่จี ชอสวัสดีจ้า
has reacted superbly there. Rummenigge clearly thought he had the beating of the keeper.
ได้ค่ะ พี่ดีขึ้นผมก็ โอเคที่จะรอน่ารักฝากกดใจส้มให้หน่อยได้ไหม ฝากกดใจส้มให้หน่อยได้
Liverpool with the corner, there first.
ไหมคะพี่ๆทุกคน นิ้วล็อกแล้วค่ะ <laughs> โอ้โห
Not pretty, but it gets the job done.
โอ้โห กดต่อได้ไหมคะ กดต่อได้ไหม
And now they can spring out of defence. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
บางทีก็ friendly บางทีก็ฮิลลี่
Platini. Oh, great ball!
โอ้ ย
Tar defending. Y el partido está empatado. They keep pressing like that as long as they can. That defending is unapologetically persistent.
เป็นว่า ฉันรักรักใครเป็น
It's almost personal.
เอาเป็นว่าฉันรักรัก
เอาแล้ว
To me.
ใครไม่เป็น
อยู่ที่ดีนี่เรียบร้อย
Yamal unable to make it happen for all his good intentions.
แล้วแต่ก็สองออกเออต้องเอารวยเอาออกแน่นอนอะไรไม่ใช่ละ
It's Luis Suarez.
แต่ข้ออื่นต้องดูก่อน
That looks a good ball through. And that interception was most necessary.
ขอบคุณ ครับใช่ทุกคนฝากไปกดติดตามทีนะจ๊ะ
He read that really well and stopped it.
ฝากทีนะจ๊ะ
Well, the runner's been sold a little bit short there. Ah, quality deserted them when they really needed it.
อยากผู้ติดตาม ครบ 100แล้วเนี่ยใครยังไม่ได้กดติดตามพิมพ์ฝากทีนะคะ
Aim forwards. Well played.
แต่วันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ลงคลิป
Out danger.
เพราะว่าวันนี้กะไว้ว่าวันนี้จะไม่ลงคลิปอะไรเลย
And the counter is on.
แล้วก็มามุ่งมั่นกับการ stream เพราะว่าไม่งั้นน่ะ แบบ stream ด้วย ลงตัดคลิปด้วยลงคลิปด้วยอ่ะ
Good read. That was well played.
คือมันเหนื่อยมาก
Well stopped.
ก็เลยแบบโอเค
Semenyo
เดี๋ยวไอ้นี่ละ
force a breakthrough here.
ไม่เป็นไร
He expected better, and so did he.
นะเธอ
Picked out Mbappe!
เวอร์ Morning ค่ะ ขอบคุณพี่ไดมอนด์ด้วยนะคะ thank you follow me พี่จีชอบขอบคุณ
Oh, that is not wayward. It was very much worth the try, and I've seen worse.
ใจส้มนะคะ
That should
ขอบคุณพี่ๆนะจ๊ะ
tee him up nicely for his next attempt at least.
แล้วมันจะผ่านไปด้วยดี แล้วใจของเธอจะเปลี่ยนไป
Platini.
เอ้าส่งให้ใครวะเนี่ย
Lahm.
ส่งให้ใครวะ
Look at the space here.
โอ้ยเอาจริงนะ พี่ไม่น่าดับเลย ดับเพื่ออะไรอะไม่รู้
The Netherlands
ดับเพื่อให้โดนเหรอหรือว่าอะไร
promoting the philosophy of total football, and Carl Seedorf is one of its finest exponents.
ดับเพื่อให้โดน ดูทรงละ
Yeah, pretty hard to find a weakness, isn't it?
โอ้โห โอ้โห
Yeah, and for all his strengths, Peter, I think it's his passing that stands out most to me.
โอ้โห โอ้ ยวันนี้กูเล่นแบบ เล่นอะไร ของกูเนี่ย
Supports all of that with real determination,
ไม่อยากหัวร้อนนะเว้ยวันนี้มาจะมาน่ารักน่ารักซะหน่อย
whether he plays as a 10 or deeper.
กูว่าเกมนี้ไม่หัวร้อนมันคงไม่ได้แล้วจริง Morning ค่ะ morning ครับทุกคน morning ตอนมืดเหรอ แบบใหม่แบบสับ คือไม่ใช่เลยนะ
Second corner of the game.
เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่าเล่นแล้วเนี่ยจริงเดี๋ยวเอาขาขึ้นละ เริ่มเมื่อยอะ
Cleared without hesitation.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ
And now
จริงๆจะเอาแต่เจ้าขาขึ้นแล้วพิมพ์ว่าพิมพ์เริ่มเมื่อยละ
Van Dijk gets over and intercepts.
ใจเย็นเนย์มาร์
Clearly disappointed.
เนย์มาร์ไม่เป็นอย่างที่เนย์มาร์คิด อะ
The game is full of
สวัสดีครับพี่สาวคนสวยสวัสดีครับ
If only the pass could have completed its journey.
สวัสดีค่ะ อุ้ยล้มเลยล้มเลยใครวะทำไมอ่อนแออย่างเงี้ยมาดินี่
Steps in.
มาดินี่พิมพ์กับมาดินี่คนอื่นไม่เหมือนกันนะ
Perfectly measured that.
ตูลาม ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณใจส้มจ้า
That looks like a
เดี๋ยวผมดูให้ อุ้ยจริงเหรอคะ เรื่องจริงก็เนี่ยจริงถ้าดูให้ขอบคุณนะคะ เพราะว่าพี่ขอกำลังใจทีตอนนี้พี่เศร้ามากเลยพี่เร็วๆขอบคุณที่กดติดตามจ้า
Well, that gives them the privilege to control the tempo of the game. Has a shot!
น่ารักมากค่ะท่าดีใจ
No harm at all.
เดี๋ยวมีหลายท่าค่ะเดี๋ยว
It was achievable, Peter.
จะใช้ให้ดู เนย์มาร์ดีใจท่ายังไงใครรู้บ้าง
It's Lewis.
ใครรู้บ้างเนย์มาร์ดีใจท่ายังไง ชนคานให้ดูหน่อย โอ้ย
That was
งานถนัดเลยล่ะอย่างนั้นอะ
Suarez.
ชนคานให้ดูหน่อยได้เลยงานถนัดเลยล่ะอันนั้นอะจริงงานถนัดพี่เลยค่ะ เรื่องการชนเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมาก
Coming up. There's the clearance.
เปาโลมาดินีมาดินี
They can spring out of defence.
มาดินีมาดินีมาดินี
It looks very much like they'd be happy to settle for this narrow lead at the break.
คิดมีคิดมีตัวมีนะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
Well, the ball just didn't work out
ชนคาน เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
made. And that was just poor decision
โดนเน็ตตอนคิวได้เลยค่ะ
Weak execution.
เหาเนี่ยเออเออเด็กยะลาเดี๋ยวโดนยะลาก็โดนหมดนะครับ จริงจริงโดนหมดอ่ะ
He'll try from distance.
ซีดอบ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 
Yamal!
ยามานี่ไงเห็นไหมเขาชนสักคานไปแล้วคันหนึ่งชนคานแล้วหนึ่งเดี๋ยวสองลูกสองต่อไป
It's a little
เดี๋ยวลูกสองต่อ เล่นด้วยเด็กจำคิวได้เลยนะคะ
Of the first half.
พี่อาสวัสดีครับ
So there we are.
สวัสดีพี่ๆด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าฝากกดใจส้มมาหน่อยนะจ๊ะ
Genuine flow about the game.
สวัสดีครับ
Importantly, there has been just one telling moment. It's still very
วันนี้น่ารักจังขอบคุณค่ะพี่อาร์มหนูเหนื่อยมากเลยพี่อาร์มเรื่องเนี้ยหนู
Half-time score.
หนูงานเยอะมากเลยพี่ทำไมผมโดนไปแล้วไม่ขึ้นตัวเองแนบสลิดยังครับตัวเอง
Caught again on the counter.
ตัวเองแนบให้หน่อยได้ไหมถ้าแนบปุ๊บมันขึ้นเลย
And still very
แม่อีก23ขึ้นยังแม่อีก23ขึ้นยังคืออะไรนะคะ ขออีกรอบหนึ่ง
The only goal of the game so far.
ขอ รอบหนึ่ง
It's been tight, it's been exciting.
น้องมีขอรอบ
And there is certainly plenty for us to chew on during the break.
ช่วงนี้หนูงานยุ่ง มากพี่
So We're straight back at it.
ใกล้วันเกิดหนู แล้วนะพี่อาร์ม
Start of the second.
ใช่หนูก็คิดอย่างนั้นแหละ พี่
Solitary goal. That has been the crucial difference.
เพราะว่ามีงานก็ดีกว่าไม่มีใช่ไหมพี่ ได้เลยโอ้ยขอบคุณ
Cruyff showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
ค่ะ รักษา thank you thank you รักษาขอบคุณนะคะ
Whatever he had in mind, that was not it.
มีงานก็ดีกว่าไม่มี งานเนาะ หนูก็คิดแบบนั้นแหละ
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
อือหือพาตินี่อันนี้ให้หน่อยก็ไม่ได้นะ
Messi, very much a man of this moment.
มันไม่ขึ้นหรอ เอออัน เอ้ยแป๊บนึงนะ
Now that's well seen too.
เดี๋ยวพี่ดูให้ทำไมมันถึงไม่ขึ้น อ่ะ
Look and plays it forward.
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
Suarez has it out wide and in space.
ขอสร้างถูก มันเดี๋ยวดูก่อนว่ามันไม่ขึ้นหรือว่ามันเป็นที่อะไร
Game still separated by the game's only goal. That's been intercepted. That's great positioning.
พี่ขอแป๊บนึงนะ จ๊ะ
So good from him.
ขอหยุดเกมแป๊บนึงได้ไหม คะ
Well, a touch with the rangefinder there.
น้องบอส น้องบอสอย่าเพิ่งสั่นพี่พี่ ขอร้อง
Evident annoyance. Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace. Well seen.
โอ้มันไม่ขึ้นจริงด้วยอ่ะแป๊บนึง
Saw that coming.
นะคะเดี๋ยวพิมพ์ re-donate ให้
He read that really well and stopped it.
นะ ตัวเอง เดี๋ยวพิมพ์ re-donate ให้
Turan. Good looking ball. Son Heung-min. Your impression so far, Jim? They're ahead, but they're not playing as if they are. There seems to be more of an emphasis on protecting
เมสซี
than adding to it.
่
It's all gone a little timid.
เมสซ
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
ี่ โอ้ โอ้ย อ๋อพิมพ์รู้แล้วทำไมมันไม่ขึ้นพิมพ์ปิดเอาไว้นี่หว่า
Turan. It's a promising run he's making on the right.
ผมยอมแพ้ยอมแพ้เรื่องอะไรเตง
Well, the defence proved infallible then.
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ re-donate ให้ แป๊บนึงเมื่อกี้พี่ปิดไว้พี่ลืม
Won't be the last they'll see of him.
<laughs> sorry ค่ะทุกคน
He's coming under serious pressure here.
<laughs>
Yeah, better communication and lots of contact seems to be the route to quietening him down now.
so sorry
การเอ็ดสตรีมผม
น้องบอสน้องบอสเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพิมพ์
Two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point.
re ให้นะแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึง <laughs> มึนมึนช่วงนี้มึน
1-0 the score. It's a good ball played into space.
สวัสดีค่ะ
Rummenigge.
วิ่งทันปะวิ่งทันปะไม่ทันอ่ะไม่เป็นไร
He's going to be disappointed with that.
ขอซัดหน่อยขอซัดหน่อย ขอบคุณนะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องมีก่อนมา
Good reaction. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
Yo me pongo loco cuando tú me mueves el culo. Mi nombre es Nicolás y ella grita. Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones de espalda, que tu papi se quiere vaciar.
<laughs> ขอบคุณค่ะน้องมิก
ลูกมิกหมูบินโดเนทมา 23
พี่ก็แบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นวะ ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้แม่ครับ
ครับ
เทสบบอีกรอบครับ
ได้ค่ะ
แม่ลูกรักแม่คนนี้สุดๆ
ขอบคุณค่ะรักเหมือนกันครับน้องมิกเนี่ยเห็นไหมวันไหนน้องมิกน่ารักพี่ก็รักน้องมิกมากไงวันนี้น่ารักเป็นพิเศษพี่ก็รักมาก ขอบคุณนะคะ
Yo me pongo loco cuando tú me mueves el culo. Mi nombre es Nicolás y ella grita. Esto se fue mundial. A mí hay que bailarme todos los días, tú no me puedes pichar. Yo sé que te va a gustar. Tú te pones De espalda, que tu papi si quiere vaciar.
<laughs> ขอบคุณค่ะ อุ้ย
คนหล่อโดเนทมา 200 ให้ค่าขนมให้กำลังใจ
คนหล่อคนไหนเอ่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ตัวเอง ขอบคุณนะ ขอให้ตัวเองมีแฟนสวยๆนะ สวัสดีครับ ตัวเองเล่นไหมคะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่ออะไรเหรอ ดีครับเพื่อนสวัสดีครับ ขอบคุณนะน้องมิกรอน้องมิกรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่รีบเล่นเลย เออใครอยากจองคิวนะคะ จองได้ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
Substitution on the field.
คิวไม่ได้เยอะมากนะ เดี๋ยวพี่รีบเล่นเลยทุกคน
20. Corner number 4 coming up here.
ระวัง
เล่นไหมคะพี่
Mateu.
อืม ขอบคุณนะคะน้องมี
19. Johan Cruyff.
อืม
Number 22, Zakaria.
ฟิลิปลามันเปิดฝั่งนี้แล้วมันแปลกๆว่ะ
Nicely aimed pass. Rummenigge. There's a real appetite from them to finally put this chance.
หรือว่าพิมพ์คิดไปเอง วะ พิมพ์คิดว่า มันแปลกแต่ความจริงมันอาจจะไม่ได้แปลก พิมพ์อาจจะคิดว่ามัน แปลก
Defending was strong and firm. Number 23, Messi. Number Messi!
โอ้ยสิ
Oh, and that should have been two.
คนนี้มาแพ้ผมไปเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานขึ้นแป๊บเดียวนะ
Well, he's clearly feeling that he pretty much have the job done.
น่าจะไม่ใช่ละเต
He may well get another chance, you know.
งเมื่อวานเล่นไปไม่กี่ตาย
Oh, what a ball!
ว่าจะโก
They've got it again
ไป เอ้ย ติดทีมตัวเองอีกกู ชีวิต
for a goal kick.
ต่อมาน้องอิงนะคะ น้องอิง พี่จ๋าพี่เล่นไหมคะ พี่ที่ donate ให้พิมพ์สุดพี่
Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here.
สุดหล่ออ่ะ พี่เล่นไหมคะ ชุดคือสุดๆเป็นครับบราซิลไง
Yeah, he's pulled him out for that challenge.
อ่ะบราซิลโอเคอะไรสู้เดี๋ยวบอลโลกมาแล้วไง
That pass isn't the best. Now, who's going to be first to this?
เออไม่เกิน3ค่ะตอตตี้ ไม่เกิน3นะ
Messi!
ยังรับได้อ่ะ จะรับได้ ว่ะ
Now, he wants to get in on the act here.
ยังรับได้อ่ะ
They're just lacking the cutting-edge, Peter.
หน้ามันเรียกยังมัน เรียกพิมพ์เลย
And while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
ยังมัน เรียกพิมพ์เลยใช่ นะคนนี้แหละตาแรกเลยอ้าว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
They're up to 5 corners now.
ใจเย็นใจเย็น รู้แล้ว
Tar attempts a clearance.
อันตรายคือได้
And the finish!
โอ้โหมันจะติดอะไรกันนักกันหนาเนี่ยน้องบอส
Which, in hindsight, was probably just beyond him.
ขอบคุณนะคะน้องมิกเดี๋ยว พี่เพิ่มเวลาให้นะ
Oh, he's usually such a good finisher.
จ๊ะ โอเคไหมจ๊ะ แป๊บนึงนะพี่ที่ donate ให้หนูพี่อยู่ไหมจ๊ะพี่หมีอ๋อพี่หมีโอเคพี่หมีพี่หมีพี่เล่นไหมคะพี่อยู่ไหมจ๊ะเอ่ย
Counter-striking. Six.
มีคนมาขอแต่ว่าพี่
It's defending, but that'll do.
ไม่มี ให้อ่ะ <laughs> มีคนมาขอแต่พี่ไม่มีให้อะพี่มีแต่หอยและรอยยิ้ม ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมที่จะให้ใครทั้งนั้น
And that interception was most necessary.
ไม่เล่นค่ะปกติพี่เล่น อีฟุตบอลไหมคะ
That was well played, well stopped.
ถ้าพี่อยากเล่นเมื่อไหร่บอกได้นะ
Not too much to add on here, just a minute.
เดี๋ยวให้วะ
Promising position.
เป็นได้ได้คนแล้ โอ้โหน้องบอสเดี่ยวจังนะ
That the end.
เล่นทุกคืนครับ เอาแล้วพี่ไม่เล่นกับหนูเหรอ
Finally, now at last, they can enjoy
ขอบคุณนะคะ
victory.
ต่อมาอุตอนจาน้องอิงนะ
To the quick, but they have
ทุกคนที่จองคิวรอแป๊บนึงนะคะ พิมก็รีบให้ทุกคน แต่ว่าทุกคนขออนุญาตรอแป๊บหนึ่งนะ
Yeah, clean sheets and
น้องหูน้องบอส
you go places, and they have
ทำไมเหนียวจังอะวันเนี้ยค่ะ หลังเขาดูหนาจัดใช่ไหมดูแบบเหมือน